ดราม่าของเอ็มบัปเป้ยังไม่จบครับ สรุปแล้วเขาจะย้ายหรือไม่ย้ายกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ล่าสุดของชายที่เคยชื่อว่าเจ้าชายแห่งปารีส แต่ตอนนี้กำลังจะถูกตราหน้าว่าเป็นเพียงแค่คนทรยศ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าคุณอยากรู้ติดตามไปพร้อมกันในเกมเองละเลงข่าวครับ จากเจ้าชายนำมาสู่การเป็นคนทรยศซะแล้วนะครับ หลังคิเลียน เอ็มบัปเป้นั้นปฏิเสธต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงและทำให้เกิดการไซโคกันระหว่างพวกเขาครับ ทัพปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังใช้ไม้แข็งบางอย่างกับเอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับไอ้ไม้แข็งที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไง แนวโน้มความเป็นไปได้ มันจะจบลงที่แบบไหน ย้อนเรื่องราวดราม่าไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะเข้าเรื่องดราม่าแบบจัดเต็มต้องย้อนเล่าดราม่าที่เกิดขึ้นเล็กน้อยก่อนนะครับย้อนกลับไปปีที่แล้วเอ็มบัปเป้จรดปากกาต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยพวกเขามอบสิทธิพิเศษให้กับแข้งรายนี้มากมายครับเพื่อที่จะรั้งให้เอ็มบัปเป้นั้นอยู่ต่อโดยเฉพาะโบนัสนู่นนี่นั่นที่ว่ากันว่าค่าเหนื่อยนะครับรับแน่ๆ ยี่สิบหก ล้านยูโรต่อปี แต่ถ้าอยู่จนครบสัญญาปี สองพันยี่สิบสี่ เขาจะได้โบนัสความภักดีอีก เก้าสิบ ล้านยูโร สรุปง่ายๆคือตลอดระยะสัญญาของเอ็มบัปเป้นั้นเขาอาจฟันเงินจากเปแอสเชไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านยูโรเลยด้วยซ้ำซึ่งหากรวมเงินกินเปล่าในวันที่เซ็นสัญญาด้วยตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องบอกว่าแฮปปี้มากครับพวกเขามอบทุกอย่างพร้อม spoil แข้งรายนี้เต็มที่ครับโดยแนบออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีให้กับเอ็มบัปเป้อีกด้วยอีกทั้งพวกเขายังเชื่อใจด้วยการระบุว่าให้นักเตะเป็นคนเลือกเองว่าจะใช้ออปชั่นขยายสัญญาหรือเปล่าแต่อย่างที่ทุกคนทราบกันครับเอ็มบัปเป้ประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีการใช้ออปชั่นดังกล่าวพร้อมระบุว่าตนเองจะขออยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงจนครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าสิ่งนี้มันทำให้เปแอสเชนั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับเพราะพวกเขาไม่ต้องการเอ็มบัปเป้นั้นย้ายทีมไปแบบฟรีๆแถมยังมีสัมภาษณ์จากเอ็มบัปเป้ที่พวกเขามองว่าแข้งรายนี้กำลังไม่ให้เกียรติสโมสรซึ่งทัพปารีสยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ spoil แข้งรายนี้อีกแล้วนะครับพวกเขาเล่นไม้แข็งด้วยการยื่นคำขาดต่อสาธารณชนว่าเอ็มบัปเป้ต้องต่อสัญญาเท่านั้นถ้าไม่งั้นก็ย้ายออกไปเลยนี่คือการอธิบายดราม่าเบื้องต้นครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เพียงแค่คำขู่ซะแล้วนะครับเราจะว่ากันในข้อต่อไปเปแอสเชไม่ได้ขู่แต่ทำจริงครับตอนแรกทุกคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเปแอสเชจะกล้าใจร้ายกับนักเตะลูกรักอย่างเอ็มบัปเป้สักแค่ไหนกันเชียวตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นการจูบปากจรดปากกาเหมือนดราม่าครั้งก่อนหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดครับท่าทีรอบนี้ของปารีสนั้นร้อนแรงและแตกต่างจากเดิมจริงๆครับล่าสุดพวกเขาตัดชื่อคิเลียน เอ็มบัปเป้ออกจากทีมชุดปรีซีซั่นที่เดินทางมาที่เอเชียนะครับนอกจากนั้นนะครับนอกจากถูกตัดชื่อเนี่ยเอ็มบัปเป้ถูกส่งไปซ้อมกับกลุ่มนักเตะที่ทีมไม่ต้องการอีกแล้วครับโดยเชื่อกันว่าเหตุผลที่เอ็มบัปเป้โดนตัดชื่อออกนั้นเป็นเพราะเจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดซึ่งเปแอสเชยืนยันคำขาดไปแล้วครับว่าถ้ามึงไม่ต่อมึงก็ย้ายไปซะไม่มีการอยู่ต่อให้ครบสัญญาแล้วรอย้ายฟรีแน่ๆเพราะว่าเวลานี้ครับเอ็มบัปเป้ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีรายได้มากที่สุดในยุโรปโดยทัพปารีสต้องเสียเงินมหาศาลให้กับแข้งรายนี้หลังจากต่อสัญญานั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงเปแอสเชก็จะไม่ยอมเสียเอ็มบัปเป้ออกไปโดยที่ไม่ได้อะไรเด็ดขาดแต่การต่อสัญญาหรือการใช้ออปชั่นขยายสัญญามันต้องอาศัยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายเอ็มบัปเป้นั้นชัดเจนนะครับว่าไม่อยากต่อสัญญาซึ่งแน่นอนเปแอสเชก็ชัดเจนว่าเอางั้นคุณบอกมาเลยคุณต้องให้คำตอบกับเราว่าคุณจะต่อสัญญาหรือว่าคุณจะไป โดยมี deadline การให้คำตอบคือวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และดูทีท่าว่าตอนนี้พวกเขาจะเล่นไม้แข็งแล้วครับ เพื่อยืนยันว่าตัวเองนั้นถือไพ่เหนือกว่าเอ็มบัปเป้เพราะเอ็มบัปเป้ตอนนี้ไม่มีท่าทีจะเจรจากับสโมสรเรื่องสัญญาเลยครับดิแอตแลนติกระบุว่าตอนนี้ครับเปแอสเชไม่ต้องการให้เรื่องนี้คาราคาซังครับต้องการเคลียร์เรื่องนี้ให้จบเลย เพื่อวางแผนเดินหน้าต่อไป และทัพเปแอสเชต้องการสร้างโมเดลใหม่ ด้วยการเดินหน้าพัฒนาทีมด้วยฟุตบอลที่ไม่ใช้เม็ดเงิน และไม่มีการยอมให้นักเตะคนไหนวางอำนาจเหนือสโมสรอีกต่อไปนาเซอร์อาคาเลฟีระบุถึงเรื่องนี้ว่าหากใครคิดว่าการอยู่กับเราที่นี่ คือการช่วยสโมสร และรู้สึกว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณเขา หรือใครก็ตามที่ยังคิดว่าตัวเองอยู่เหนือสโมสร พวกเขาควรรีบย้ายออกไปซะ นี่คือสิ่งที่นาเซอร์อาคาเลฟีบอก เพราะฉะนั้นกับข้อสงสัยที่ว่าไม้แข็งของเปแอสเชเป็นแค่คำขู่หรือเปล่าตอนนี้ดูท่าว่าจะไม่เป็นแบบนั้นครับ เพราะการกระทำของพวกเขามันเข้าข่ายว่าพูดจริงทำจริง คราวนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าเจอแบบนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้จะแข็งมาแข็งกลับหรือเปล่า และถ้าเอ็มบัปเป้แข็งกลับเขาจะต้องเจอกับผลกระทบอะไรบ้าง ไปดูกันครับในข้อต่อไป ความเสี่ยงของเอ็มบัปเป้ครับสถานการณ์ตอนนี้ครับปารีสรู้สึกไม่ได้แคร์อะไรอีกต่อไปแล้วครับพวกเขากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่และไม่ต้องการให้นักเตะเพียงคนเดียวทำให้ยุคสมัยใหม่ของเขาเกิดการชะงักขึ้นเราจึงได้เห็นภาพที่พวกเขากำลังบีบให้เอ็มบัปเป้ต้องเลือกทางเดินต่อไปครับแต่ถ้าเขายืนยันว่าจะอยู่ต่อเพื่อรอย้ายทีมแบบฟรีเอเจนต์นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาของเอ็มบัปเป้ซึ่งมันอาจทำให้ตัวนักเตะเองต้องลำบากเช่นกัน อย่างแรกสุดเลยคือที่ผ่านมาในเวลาที่เนย์มาร์กับ Messi โดนแฟนบอลจู่โจมเอ็มบัปเป้กลับเป็นคนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดด้วยเรียกว่าก่อนหน้านี้เขาถูก spoil จากคนรอบข้างเสมอไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารผู้จัดการทีมหรือแม้กระทั่งแฟนบอลครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อสโมสรเคลื่อนไหวครั้งสำคัญอย่างการตัดชื่อเขาออกจากทีม มันทำให้กลุ่มแฟนๆโดยเฉพาะเหล่าอุลตร้าของเปแอสเชเลือกอยู่เคียงข้างสโมสรครับและหลังจากนี้เองเอ็มบัปเป้อาจโดนกดดันจากแฟนบอลไม่ต่างจากที่ Messi และเนย์มาร์โดนกระทำด้วยครับและนี่คือหนึ่งความเสี่ยง อีกหนึ่งคือการโดนลงโทษขั้นหนักอย่างการถูก drop ไว้บนม้านั่งซึ่งหากเอ็มบัปเป้มีความกระหายที่จะยิงประตูหรือทำสถิติเพื่อไล่ล่ารางวัลต่างๆ ถ้าเกิดโดนดองอยู่บนม้านั่งขึ้นมาเนี่ยส่งผลกระทบต่อเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแถมไอ้การถูก drop มันยังไม่ช่วย support ตัวเขาด้วยครับเพราะในซัมเมอร์หน้าเขาจะต้องเตรียมตัวเพื่อไปลุยศึกยูโรกับทีมชาติฝรั่งเศสและถึงแม้ร้อยทั้งร้อยเอ็มบัปเป้จะไม่ถูกตัดออกจากทัพตาไก่แต่ถ้าเขาโดนสโมสร drop มันก็อาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นที่ต้องอาศัยความต่อเนื่องด้วยนะครับแน่นอนว่าหากคุณเลือกอยู่ต่อกับปารีสคุณจะได้ค่าเหนื่อยมหาศาลแถมถ้าอยู่จนครบสัญญาคุณจะได้โบนัสอีกมากมายแต่ว่าคุณจะอยู่จนครบสัญญาคุณมั่นใจได้ไหมครับว่าคุณจะรับมือไหวกับหนึ่งปีนั้น คุณจะไม่ได้เป็นที่รักของใครไม่ได้เป็นไข่ในหินแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้ถูกบีบให้เลือกครับว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ถ้าเกิดเขาตัดสินใจที่จะย้ายมันมีโอกาสไปลงเอยกับสโมสรใดบ้างไปดูกันในข้อต่อไปปลายทางต่อไปของเอ็มบัปเป้ครับถ้าพูดกันตามหลักความเป็นจริงทุกคนรู้กันดีครับว่าทีมที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดจะเป็นต้นสังกัดใหม่ของเอ็มบัปเป้นั้นคือเรอัลมาดริดถึงแม้พวกเขาเคยขุ่นเคืองกับแข้งรายนี้หลังกลับลำต่อสัญญากับเปแอสเชเมื่อปีที่แล้วก็ตาม ซึ่งตอนนั้นเอ็มบัปเป้จรดปากกาพร้อมได้รับค่าเหนื่อย ยี่สิบหก ล้านยูโรต่อปี อีกทั้งยังได้สิทธิภาพลักษณ์ของตัวเองแบบ ร้อยเปอ อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นนักเตะที่มีรายได้เป็นระดับต้นๆของยุโรปเขาจึงถูกทัพราชันมองว่าไม่ให้เกียรติและใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือเพื่อได้สัญญาฉบับใหม่ The Atlantic สื่อชื่อดังบอกว่ามาดริดไม่เคยหยุดติดต่อกับตัวแทนเอ็มบัปเป้เลยนะครับพวกเขายังมีแข้งรายนี้อยู่ในใจเสมอและพร้อมเดินหน้าล่าตัวเมื่อถึงวันที่แข้งรายนี้พร้อมจะย้ายซึ่งทัพราชันชุดขาวเชื่อเสมอว่าการที่ปารีสมอบอำนาจให้กับเอ็มบัปเป้มากเกินไปจะทำให้สัมพันธ์มันเกิดรอยร้าวในอนาคตซึ่งปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วครับแหมแม่นซะยิ่งกว่าหมอดูพวกเขาไม่ควรจะโทษนักเตะครับมันเป็นเพราะสโมสรต่างหากที่วางสถานะเอ็มบัปเป้ให้เป็นอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่มาดริดบอกซึ่งในแอตแลนติกยังระบุอีกว่ามาดริดนั้นมีวลีที่ถูกพูดซ้ำๆอยู่ภายในสโมสรว่าเอ็มบัปเป้จะกลับมาเป็นนักฟุตบอลอีกครั้งถ้าเขาย้ายมาที่เบอร์นาเบลในสักวันหนึ่งพวกเขามั่นใจมากครับว่าจะรับมือไหวกับอีโก้ของแข้งรายนี้ถ้ามีการวางสถานะอย่างถูกต้องในฐานะนักเตะของทัพราชันต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้จะกลับมาเป็นนักบอลนี่คือสิ่งที่พวกเขาเชื่อล่าสุดครับรีเลเวลสื่อสเปนบอกว่ามาดริดนั้นมีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าคิเลียนเอ็มบัปเป้มาสู่ทีมแม้จะเสียเงินมหาศาลไปกับการคว้าชูดเบลลิงแฮมแล้วก็ตามเนื่องจากพวกเขามีรายได้สุทธิอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านยูโรเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินไม่เป็นปัญหาซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ขอแค่มีสโมสรใดก็ตามยื่นข้อเสนอมหาศาลมาวางตรงหน้าของทัพปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งแน่นอนว่าข้อเสนอมหาศาลมันต้องมากกว่าร้อยล้านยูโรอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าปารีสนั้นพร้อมจะขายแน่นอนแต่ถึงแม้เอ็มบัปเป้จะต้องการย้ายไปอยู่กับมาดริดมากที่สุดแต่เล่ห์เหลี่ยมของฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรของทัพราชันชุดขาวก็อาจจะทำให้ดีลนี้ยืดเยื้อได้เพราะคุณต้องอย่าลืมครับว่าเอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับปารีสแค่ปีเดียวเท่านั้นและบางทีมาดริดก็อาจต้องการคว้าแข้งรายนี้ด้วยค่าตัวที่ถูกที่สุดและปล่อยให้เวลามันบีบจนใกล้วัน deadline ของตลาดซื้อขายในวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งอาจทำให้เปแอสเชนั้นต้องยอมลดราคาล่าสุดครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอคว้าเอ็มบัปเป้แล้วนะครับด้วยราคาสามร้อยล้านยูโรและระยะสัญญานั้นคือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับแล้วก็ยินดีเสนอค่าจ้างเจ็ดร้อยล้านยูโรต่อปีหรือว่าประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านยูโรต่อ week หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยครับนิดหน่อยฮะห้าร้อยสิบเอ็ดล้านบาท ไอ้เหี้ยรวยตายห่าทำงานหนึ่ง week ได้ห้าร้อยสิบเอ็ดล้านบาทเท่ากับว่าทำงานหนึ่งเดือนคุณจะมีเงิน สองพันสี่สิบสี่ ล้านบาทกูจะต้องทำงานอีกกี่ชาติกว่าจะได้เท่ามึงวะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆและแน่นอนว่ามันรายงานตรงกันกับ อาร์ เอ็ม ซี Sport ด้วยครับ อาร์ เอ็ม ซี Sport เขาระบุว่าอัลฮิลาลยินดีให้เอ็มบัปเป้ใช้สโมสรว่าเขาเป็นทางผ่านได้นะครับขอแค่ย้ายมาร่วมทีมแค่ปีเดียวเท่านั้นแล้วปีต่อไปเขาย้ายไปมาดริดก็ไม่มีปัญหาครับบางที choice นี้ก็อาจจะ win-win สำหรับทุกฝ่ายพอมาดริดก็อาจจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอในราคาระดับนี้หรือว่ารวดเร็วระดับนี้เทียบเท่ากับอัลฮิลาลนี่ไม่มีใครเทียบได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเปแอสเชได้เงินสามร้อยล้านยูโรจริงโดยที่ไม่ต้องเสียนักเตะของพวกเขาไปแบบ free agent เนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธ ส่วนเอ็มบัปเป้ก็จะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมหลายเท่าในระยะเวลาหนึ่งปีแถมยังได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องและถึงแม้จะย้ายมาเล่นในลีกซาอุมันก็ไม่มีผลถึงขนาดที่ทำให้เขาหลุดจากทีมชุดลุยยูโรแน่นอนครับแถมความฝันอย่างการย้ายไปเล่นให้กับมาดริดมันก็จะไม่ถูกปิดตายขอแค่คุณต้องผ่านหนึ่งปีดังกล่าวไปให้ได้สักก่อนและคุณก็ไม่ควรประมาททีมจากซาอุเป็นอย่างยิ่งครับเพราะพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีพลังงานมากมายที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลได้อย่างไรก็ตามครับ อี เอส พี เอ็น เชื่อว่าเอ็มบัปเป้จะไม่เลือก choice นี้เขาไม่ต้องการย้ายไปลีกซาอุแผนของเขาคือการค้าแข้งในยุโรปต่อไปแล้วเป้าหมายของเอ็มบัปเป้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือกูนั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหน กูจะอยู่ กูจะอยู่ให้ครบสัญญา นี่คือเอ็มบัปเป้ครับ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ แต่ว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเราอาจเริ่มมองเห็นแนวโน้มบางอย่าง เพราะวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ออปชั่นขยายสัญญา หนึ่ง ปีของเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชจะหมดลง หากเลยวันนั้นไปออปชั่นดังกล่าวใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ สิ่งนี้อาจบีบให้ทัพปารีสแซงต์แชร์แมงต้องทำอะไรสักอย่างเช่นกัน เพราะถึงแม้ว่าตอนนี้จะใช้ไม้แข็งยังไงนี่แหละครับ แต่เอ็มบัปเป้ก็ไม่มีท่าทีสะทกสะท้านกับความเสี่ยงที่จะโดนดองเลยเช่นกัน มันจึงดูเหมือนว่าเขายังยินดีที่จะรอย้ายทีมแบบฟรีๆในปีหน้า นั่นคือสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นครับ สรุปแล้วนะครับเรื่องราวนี้คือการงัดข้อกันอย่างรุนแรงของปารีสและเอ็มบัปเป้ พวกเขาต่างยืนยันสถานะของตัวเองว่าพวกเขาถือไพ่เหนือกว่า แต่ท้ายที่สุดตอนจบมันต้องมีใครสักคนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และถึงแม้เปแอสเชจะยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจ แต่สิ่งที่พวกเขาเคยมอบให้เอ็มบัปเป้ มันดันทำให้แข้งรายนี้มีความได้เปรียบมากกว่าพวกเขาในปัจจุบัน เนื่องจากเอ็มบัปเป้มีทางเลือกมากมายครับ จะย้ายตอนนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ต่อเพื่อรอย้ายฟรีก็ได้ แม้ว่ามันดูเหมือนจะจบไม่สวยแต่เอ็มบัปเป้ก็ดูไม่สนใจกับไม้แข็งของเปแอสเชเลยเช่นกัน ส่วนทัพปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าขายเอ็มบัปเป้ไม่ได้ พวกเขาจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลในทุกๆสัปดาห์ให้กับแข้งรายนี้ ไม่ว่าจะส่งเอ็มบัปเป้ลงสนามหรือไม่ นอกจากจะไม่ได้เงินค่าตัวแล้ว พวกเขายังต้องจ่ายค่าจ้างอย่างน้อยๆ ยี่สิบหก ล้านยูโร อีกทั้งยังต้องจ่ายโบนัสเป็นเงินก้อนใหญ่ที่อาจทำให้เขาต้องเสียเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรด้วย ที่น่าเจ็บใจคือคุณต้องเสียเงินก้อนนี้เพื่อรอให้เอ็มบัปเป้ย้ายทีมไปแบบฟรีๆเนี่ยนะ นี่จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ เพราะอำนาจที่พวกเขาหยิบยื่นให้กับแข้งรายนี้ มันกำลังกลับมาเล่นงานคุณแล้ว และมันคงเจ็บปวดไม่น้อยที่สุดท้าย คุณต้องจ่ายโบนัสภักดี ให้กับนักเตะที่คุณเองก็มองว่าไม่มีความจงรักภักดีต่อสโมสรของคุณแล้ว เพื่อนๆแหละครับคิดว่าตอนจบของดราม่าครั้งนี้จะเป็นยังไง เอ็มบัปเป้จะอยู่ต่อตามที่เขาตั้งใจจริงหรือเปล่า กูไม่ไป กูไม่ย้าย กูจะอยู่ หรือว่าถ้าย้ายทีมสโมสรใดจะเป็นปลายทางต่อไป ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ นี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับ แล้ววันนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ขอเพียงอย่างเดียว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมเอง เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ